เราจะไปไหน
เราจะไปหาเต่างอย
หาเต่างอยมา เดินไป ขอให้ได้ 200 ล้านนะครับ มาขึ้น เห็นไหม กระซิบ ขอให้ตางเรียนเก่งๆ ครับ บอกดู
ขอให้ตังเรียนเก่งๆ ครับ
นบมือพร้อม นี่ล่ะ สุดยอด เอาไหม เอาไหม นบมืออีกทีนึง ขอพร ขอพร ขอให้หยัง ขอให้ตางรวยๆ ขอให้ตางเรียนเก่งๆ โอเค ลูบเบิ่ง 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 ลูบคอเบิ่ง มีฮอดน้ำตกทางพี้ ฮอดน้ำตก เบิ่งเล็บมึงดู เป็นไง คักบ่ มาใหม่บ่ อยากมาใหม่เนาะ ถึงน้ำตกเย็นๆ สบาย
กระโดดลงไปเย็น
โดดบ่ได้ ท่วมหัว
เป็นหยัง
อ๋อ ก็สิจมแหละเนาะ
มันตั้งเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
ตามเป็นผู้ใหญ่กระโดดได้อยู่ เบิ่ง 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 อ้ายเขาเจ้าไป ไป เฮาก็มาทางพี้บัดนี้
จุดธูปขอพร ร่วมทำพิธีนะคะ สวดพระคาถาและด้วยนะคะ ขอเป็นการเสริมดวงนะคะ จุดธูปขอพรค่ะ พญาเต่ามีหูทิพย์นะคะ อย่าลืมกระซิบเข้าหูพญาเต่านะคะ สัมผัสได้นะคะ แตะต้องได้นะคะ จุดธูปนะคะ สักการะท่านก่อนนะคะ บอกกล่าวท่านก่อนค่ะ ขอเชิญชาวร่วมทำบุญค่ะ
เป็นไง ยกมือ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่ครับ